สวัสดีค่ะ นี่คือดอกดินนะคะ หรือว่ากระเจียวป่าค่ะ เป็นการเพาะนะคะด้วยการบ่มค่ะ ใช้หัวพันธุ์นะคะในการบ่มค่ะ การบ่มนะคะก็จะใช้ผ้าหมาดๆนะคะ ห่อหัวพันธุ์ของกระเจียว แล้วก็เอาเก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ใส่ในกล่องนะคะ หลังจากที่มีหน่อขึ้นแล้วนะคะ เราจะเอามาปลูกในกระถางขนาด 8 นิ้วค่ะ ปลูกด้วยดินร่วนนะคะ หรือว่าดินใบก้ามปูค่ะ ใส่ให้เกือบเต็มกระถางเลยนะคะ นี่นะคะแตกหน่อแล้วค่ะ วางไว้ตรงกลางนะคะ แล้วใช้ดินกลบค่ะ หลังจากที่เอาดินกลบแล้วนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ นำไปตั้งไว้ในที่แดดส่องถึงนะคะ กระเจียวป่านะคะจะมีกลิ่นหอมค่ะ นำมาลวกนะคะ กินกับน้ำพริกต่างๆนะคะ กินกับป่นปลา เมนูลาบค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ มีเส้นใยอาหารสูงค่ะ เป็นผักที่ปลูก1ครั้งนะคะ สามารถเก็บกินได้นานค่ะ นี่นะคะคือดอกค่ะ เป็นผักที่มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ มีรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ปลูกในกระถางก็สามารถเก็บกินได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ